นะครับกลับมาในช่วง2ครับของ Sport Tonight นะครับก็ต้องบอกว่านะครับในช่วงที่ 2 เราไปดูเรื่องของบริษัทเอกชนที่ให้การสนับสนุนในวงการกีฬาครับโดยเฉพาะทางบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับได้ร่วมกับบริษัทแอตแลนติโกจำกัดจัดกิจกรรม Sport Showcase ครั้งที่ 12 ส่งท้ายปี 2566 ซึ่งเป็นเวทีครับที่เปิดโอกาสให้สำหรับนักเรียนนักกีฬาเทนนิสนะครับในโซนภาคใต้ที่ได้มีการแข่งขันเก็บคะแนนสะสมจากสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยและคะแนน UTR ตลอดทั้งปีโดยสนามสุดท้ายครับจะเป็นรอบ qualify ภายใต้โครงการ Sport Showcase ครั้งที่ 12 Thai Life Insurance ครับ Invitation Challenger 2023 สำหรับนักเทนนิสทั้งหญิงและทั้งชายนะครับที่มีคะแนนสะสมเยอะที่สุด 3 อันดับแรกจากทั้งหมด 4 รุ่นอายุได้แก่รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี 14 ปี 16 และ 18 ปีพร้อมวันนี้ครับยังมีโอกาสนะครับได้รับทุนการศึกษาและกีฬาที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งในระดับมัธยมปลายและระดับปริญญาตรีโดยงานครับจะมีขึ้นที่สนามเทนนิสโอเชียนิกโรงแรมโอเชียนิกสปอร์ตเทลจังหวัดภูเก็ตครับในวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมเวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาตลอดระยะเวลา 5 ปีครับสำหรับโครงการ Sport Showcase ครับได้มอบโอกาสให้แก่นักเรียนและนักกีฬาเยาวชนไทยหลายๆครอบครัวครับผ่านทุนการศึกษาและกีฬาต่างประเทศซึ่งที่ผ่านมาครับมูลค่าทุนครับที่ได้รับทั้งหมดสูงถึง 1,333 นะครับพันล้านบาทนะครับจาก 8 ชนิดกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลเทนนิสกอล์ฟว่ายน้ำฟันดาบและกีฬาอีสปอร์ตโดยเป็นทุนจากประเทศสหรัฐอเมริกาอังกฤษสกอตแลนด์เนเธอร์แลนด์สเปนและอิตาลีผลสำเร็จดังกล่าวครับบ่งบอกได้เป็นอย่างดีครับว่าโครงการ Sport Showcase เป็นโครงการแรกครับที่ทำให้เส้นขนานของการเรียนและการเล่นกีฬามาบรรจบกันและสามารถสร้างโอกาสให้แก่นักเรียนนักกีฬาเยาวชนไทยก้าวสู่ระดับนะครับสากลอย่างที่แท้จริงซึ่งในเรื่องนี้ครับทางนางสาวทิติมาเลี้ยงพานิชผู้อำนวยการฝ่ายบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนกล่าวว่าโครงการ Sport Showcase ครับสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ชัดเจนสร้างคุณค่าและก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกับเยาวชนและครอบครัวที่เข้าร่วมโครงการซึ่งตรงกับเจตนานะครับของแบรนด์ไทยประกันชีวิตในการเป็นแบรนด์ที่สร้างแรงบันดาลใจและสอดรับกับแนวคิดในการดำเนินธุรกิจที่ให้ความสำคัญกับคุณค่าของชีวิตทุกชีวิตนะครับการขับเคลื่อนโครงการนี้ครับเปรียบเสมือนการสร้างหลักประกันอนาคตที่ดีแก่เยาวชนผ่านโอกาสที่ได้รับรวมถึงครับเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพบุคลากรของประเทศไทยผ่านการศึกษาและการเล่นกีฬาด้วยการผลักดันครับศักยภาพของเยาวชนไทยให้กลายเป็นกำลังสำคัญในการสร้างประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติมากขึ้น โดยทางนายอัตนันท์นะครับอัศวะทะเลศประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทแอตแลนติโกจำกัดกล่าวเพิ่มเติมว่านักเทนนิสที่ถูกเลือกนั้นครับมาจากรายการ Sport Sync Oceanic Junior Challenger 2023 ที่จัดขึ้นตลอดทั้งปีในโซนภาคใต้ โดยนักเทนนิสครับที่ผ่านเข้ารอบจะมีโอกาสชิงทุนการศึกษาและกีฬา ที่ประเทศสหรัฐอเมริกามูลค่ากว่า 50 ล้านบาท และในจุดนี้ครับอาจจะมีครับโอกาสได้โลดแล่นไปในลีกที่ 2 และลีกที่ 3 ของกีฬามหาวิทยาลัยที่โด่งดังอย่างลีก NCAA อีกด้วย ซึ่งการแข่งขันรายการนี้ครับจะปิดท้ายด้วยพิธีมอบรางวัลภายในงานกาล่าดินเนอร์ที่ห้อง เซ็นเตอร์คอร์ดนะครับชั้น 5 โรงแรมดิโอเชียนิกนะครับสปอร์ตเทลจังหวัดภูเก็ตในวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมเวลา 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่เยาวชนอีกด้วย โดยท่านสามารถครับติดตามข่าวสารของโครงการ Sport Showcase ครับเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Sport Sync Thailand หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ info@atlantico นะครับ th.com นั่นเองนะครับนะครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นโครงการดีๆนะพี่ดำ
โอ้ต้องบอกว่าทั้งไทยประกันชีวิตแล้วก็แอตเลติโก้เนี่ยไม่ได้ทำแค่นี้ครับทำมาหลายปีแล้ว
นะครับ ใช่นะครับ
แล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้กับเยาวชนอย่างต่อเนื่องด้วย
ก็นี่เป็น
ให้โอกาสนักกีฬาไปต่างประเทศ
ใช่เป็นครั้งที่ 12 แล้วก็นักกีฬาหลายคนที่ไปได้ทุนไปเรียนต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นโครงการฟุตบอลเนี่ยเราเห็นเลยว่าที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ
โอ้โห ตอบรับอย่างดีมาก
ตอบรับดีมากนะครับแล้วก็มีที่
ใช่
อิตาลีนะครับมีหลาย
ใช่
ๆที่
แคนาดาด้วย
ใช่นะครับอย่าง e-sport ก็ประสบความสำเร็จ
ล่าสุดโอ้โห
นี่ก็จะเป็นกีฬาชนิด
ใช่ครับ
นะครับที่นำพาไปสู่ความสำเร็จนี่อาจจะเป็นช้างเผือกดวงใหม่ของโครงการ ของบริษัทไทยประกันชีวิตนะครับที่ร่วมกับทางบริษัทแอตแลนติโกเพราะว่า วงการเทนนิสไทยเราเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยเรานึกถึงอยู่ 3-4 คน
แทมมี่
ในยุคนั้นนะครับก็คือแทมมี่ธรรมรีธนสุการนะครับ
ลักษิกาคำขำ
รักษิกาเข็มขำ ผู้ชายก็เป็นพระดอนศรีชาพันธ์
ใช่ครับ
ดนัยอุชมโชคแล้วก็คู่แฝดนะครับก็เชื่อว่าน้องๆเหล่านี้ครับในวันที่2ธันวาคม
ใช่
ต้องมาดูกันว่าจะได้ทุนกี่ทุนนะครับแล้วก็ภายใต้ทุนโครงการเนี่ยถึง50ล้านบาททีเดียว
จะได้ช้างเผือกอีกสักกี่คนมีแน่นอน
ถูกต้อง เพราะว่าได้ไปศึกษาครับได้ไปเล่าเรียนอย่างที่บอกทั้งระดับมัธยมปลายและระดับปริญญานั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ
ครับ
Sport Tonight นะครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมเจ้าชุติครับแล้วก็พี่ดำอนุชต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ